โอเคครับ คราวนี้ผมจะมาเปิด GA นะครับ เพื่อที่จะเอาไปอัพไอ้ Superstar A นะครับ เพราะว่าผมหา GB ไม่ได้ เพราะว่าเพชรผมไม่มีแล้ว เพชรผมใช้ไปเยอะมากแล้วนะครับ มีคนมาบอกหลายคนนะครับ ว่าทำไมพี่ไม่ใช้วิธีเปิดจากรูปบัตรเอา คือผมลืมครับ ผมลืมจริงๆ ผมก็โง่ไปตั้งนานเนี่ย โอเค คราวนี้ผมจะมาเปิดแค่ A นะครับ คือ A บวกผมเปิดไปหมดแล้ว ผมไม่คิดเลยว่าผมจะเปิดหมดอะ ซึ่ง A บวกผมก็ใช้อัพ GS ไปเยอะมากแล้ว ผมเอาไปอัพอะไรวะ แสงประกายสิทธิ์นะครับ มันชื่องี้หรือเปล่า แสงสีขาวม่วงอะครับ เฮ้ย เน็ตไม่โหลด เฮ้ย เน็ตไม่โหลด โอเค มีคนบอกนะครับว่าทำไมพี่ไม่เปิด S เลย คือน้องพี่ก็ดูมาหลายคลิปแล้วนะ ไม่ใช่หลายคลิป ดูมาหลายคนแล้ว ไม่มีใครเปิดได้เลย ไม่มีใครเปิดได้เลยครับ มันได้จากคะแนน5 lucky อ่ะ ซึ่งผมก็กว่าจะได้5 lucky มา มันได้ยากมาก โอเค อันนี้ก็ดูๆไปว่ามันจะมี A บวกเข้ามาหาเราไหม ได้แต่ A เฉยๆหรอ ทำไม GM ปรับเปอร์เซ็นต์แปลกๆ ไม่มีแสงเลยสักนิด ผมเปิด A มาเยอะแล้วอะ ไม่ต้องบอกหรอกว่า A ถึง S อะ บอกเลยว่า GA เฉยๆ ไม่มี A บวกหรือ S เลย หรืออยากได้ B ก็ได้เหมือนกันนะ <laughs> ผมเปิดเสียงดังไปนี่หว่า <laughs> ไม่ได้ดูขอโทษ ก็เมื่อกี้ผมไม่รู้ว่ามันจะได้ยินไหมนะ แต่ว่าเมื่อกี้ผมบอกว่า <laughs> มันได้มายากมาก ส่วน GS เนี่ยผมจะไม่เปิดเพราะว่ามันได้ไม่ยากมากนะครับ ได้ไม่ยากมากจริงๆ ผมดูมาหลายคนแล้ว ไม่รู้ว่าพูดซ้ำไหมนะ ไม่มีแสงเลยครับ จี้ผมจะหมดตัวไหมเนี่ย เอามี A บวกอยู่นี่หว่า ขอเปิดหน่อยแล้วกัน เฮ้ย S เอามาทำไมอ่ะ เอามาทำไมอ่ะ หลากสีผมยังไม่อยากได้เลย ไม่มีเลยนะครับ แล้วก็ที่ผมมาเปิด GA แบบนี้เพื่อที่จะเอาคะแนนลัคกี้ด้วย มันได้คะแนนลัคกี้อยู่นะ ดูจากมุมซ้ายบนนะครับ ได้ไหมวะ <laughs> มันเหมือนจะดูไม่ทันอ่ะ ได้อยู่เธอ เออได้อยู่ได้อยู่ ถ้าได้5คะแนน lucky ผมก็จะเปิดนะครับ ซึ่งผมก็จะหมดเนื้อหมดตัวไปแล้ว แล้วก็จะเอาน่าจะเอาไปอัพซูเปอร์สตาร์ได้ประมาณ2อันนะครับ ในอีเวนต์นี้ <laughs> ผมน่าจะมีจี้พอแค่นั้นนะ เพราะว่าหมดเนื้อหมดตัวแล้ว ถ้ามีเพชรเยอะกว่านี้ก็น่าจะดีอยู่ เสียดายว่ะ แล้วก็มีใครรู้สึกเหมือนผมไหมว่า อัพจี้ยากขึ้นมากเลย ผมใช้ 60% น่ะ ใช้ 5 ครั้ง มันติดแค่2ครั้ง แล้วใช้ 30% ไม่ใช่ ใช้ 60% น่ะ ใช้ 10 ครั้ง <laughs> ติด 2 ครั้ง แล้วใช้ 30% น่ะ ไม่ติดเลย ใช้ 10 ครั้งอ่ะ คือผมเซ็งมาก ผมเครียดมาก ผมใช้จี้ไปเยอะมากแล้ว มันไม่ติดให้เลยอ่ะ แต่ผมถามเพื่อนผมดู เพื่อนผมบอกว่าปกตินะ ก็ไม่ได้ติดยากอะไร ซะงั้นน่ะ <laughs> ผมก็เลยเซ็งมาก มันเป็นแค่ผมคนเดียวเหรอ รู้สึกว่าตอนนี้โชคมันจะไม่อยู่ที่ผมแล้ว อ้าว เมื่อกี้ครบ5แล้วใช่ไหม เดี๋ยวผมเปิดนี้เสร็จแล้วผมจะไปเปิดนะครับ 5 ลัคกี้ โอเค 5 ลัคกี้มาแล้ว น่าจะหมดเนื้อหมดตัวแล้วมั้ง ถ้าอีเวนต์ครั้งหน้ากลายเป็นอีเวนต์ จี้3หลัง เฮ้ย เปิดจากจี้ A นะเนี่ย ได้จี้3หลังนะ <laughs> ผมจะเสียดายมาก เพราะผมจะไม่มีทุนเอาไว้ใช้เปิดจี้3หลัง ซึ่งจี้3หลังนี่ผมก็ค่อนข้างต้องการอยู่นะครับ จะเอามาใช้กับไดอาน่าของผม แต่ไดอาน่าของผมตอนนี้ก็โอเคแล้วนะ ไม่จำเป็นก็ได้มั้งไอ้3หลังอะ เอ้ย เผลอกดไม่เป็นไร แต่ว่าผมหมดเนื้อหมดตัวไปแล้วอะ เมื่อกี้ GA ผมหมดตัวแล้ว ได้ GS มา2อันนะครับ โอเค ตอนนี้ผมจะเปิดคะแนนลัคกี้นะครับ 1 2 3 ขอละ ขอสักอัน ไม่ขอสักอัน ขอนายอำเภอมาเลยนะ ผมขอนายอำเภอนะครับ GM ครับ ถ้าคลิปนี้ผมได้นายอำเภอ ผมจะขอบคุณ GM แล้วผมจะแจกเกมให้ G ทุย ไม่ใช่ละ โอเค เปิดเลย ผมจะโปรโมทเกมนี้ให้ GM เลยนะครับ ผมจะโปรโมทฟรีเลยนะครับ GM ครับ ชื่อผมมานะฮะ คือผมได้นี่มา2อันแล้ว แล้วมันเป็นอะไรที่ผมไม่ต้องการ <laughs> พ่อจ๋าแม่จ๋า อย่างน้อยลูกขังไม่ฆ่าก็ได้ โอเคครับ สำหรับอีเวนต์นี้ผม fail มากเลยครับ สรุปคือผมไม่ได้อะไรเลยนะครับ แต่ถ้าผมไปรวมซูเปอร์สตาร์ A ได้มาผมก็จะมาทำคลิปบอกกันนะครับ แต่ถ้าคลิปผมเงียบก็แปลว่าผมไม่ได้นะครับ <laughs> ผมจะรอรีวิวอีเวนต์หน้าแล้วกันนะครับ อีเวนต์นี้ผม fail มาตั้งแต่อีเวนต์ช่วงเขาดาวน์แล้วช่วงปีใหม่แล้ว ตั้งแต่ไอ้ชูชีพกับหัวยุ่ง เซ็งมากครับ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ผมขอจบกันแค่นี้นะครับ บายครับ